นออนอนอนนะคะ
นอน
โอเคคำต่อไปได้เลยค่ะลองดูอ่าคำนี้ใครรู้จักบ้างรุด
บ้าน
บ้านครูดูรูปบ้าน
ค่ะ
บ้านเป็นบ้านใครนักเรียนรู้ไหม ลูกๆรู้ไหมลูก
บ้าน
บ้านโนบิตะ
อ่า
โอ้เก่ง
แสดงว่าน้องเอ็มติดตามอยู่ว่าคือ
ครูบ้านหนูไม่มีโทรทัศน์ไม่ดู
บ้านโนบิตะ
บ้านโนบิตะ
การ์ตูน
โนบิตะเขาเป็นเมหนูสงสัยอะไรลูกบ้านโนบิตะโนบิตะเขาเป็นใคร รู้จักไหม โนบิตะ
โนบิตะเรื่องโดเรมอนค่ะ
เพื่อนโดเรมอน
อ่ะ ออฟรู้ออฟรู้เก่งมาก
ออฟรู้
โดเรมอนใช่ไหมเพราะว่าอะไรทำไมถึงทำไมเด็กทำไมถึงน้องเอ็มรู้ว่าเป็นบ้านโนบิตะเพราะเพราะหน้าต่าง โนบิตะชอบออกไปข้าง
เอ็มชอบดูการ์ตูนครู
ไม่
อ่า
ชอบดูการ์ตูนค่ะ
การดูการ์ตูนมันดีตรงที่ว่ามันทำให้เราจินตนาการได้ เหมือนโดเรมอนที่มีประตูวิเศษไปไหนตอน
ใช่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราจะเป็นประตูวิเศษเราจะต้องมีความรู้เราถึงจะไปที่อื่นได้เข้าใจไหมคะ น้องเมย์
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
อะไร บ้านโนบิตะนะ
อ่า
นะ เมย์
ค่ะ
โอเคค่ะออฟรู้จักไหมคะ
รู้จักครับบ้านครับ
โอเคดูทุกวันโอเคบ้านคำนี้บ้านสะกดให้คุณครูฟังหน่อยได้ไหมออฟคุณครูอยากฟังเสียงออฟ
บออาโน บาน ไม้ถูบ้าน
โอเคถูกไหมคะถูกไหมคะน้องมินถูกไหมลูก
โอ้ค่ะเก่งมากค่ะ
ออฟเก่งเลยคุณครูขอหนึ่งท่าให้ให้น้องออฟได้ไหมน้องมิน ขอหนึ่งท่าให้เขาได้ไหมท่าไหนก็ได้ที่อยากให้อ่านเก่งมากเลยเนี่ยคุณครูแบบ ครูไม่ไหวแล้วอ่านเก่งอย่างนี้ครูครูครูรู้สึกปลื้มปิ่มปิติยินดีมาก
เอาท่านี้ไปเลยค่ะ
อ่ะ
ท่าไหนคะ ไหนไหนคุณครู เอ้ยท่านี้เลย น้องออฟพี่มีให้แล้ว
ให้หัวใจด้วย
ให้หัวใจด้วย
ได้หัวใจ
ว้าววันนี้ได้หัวใจด้วยจากสาวๆมีแรงและมีแรงเรียนทั้งวันแล้วอันนี้อ่ะคำต่อไปดีกว่านะครับออฟเก่งมากเลยวันนี้ออฟไม่งอแงใส่คุณครูเลย แต่ว่าน้องเมย์เนี่ยน้องเมย์เป็นไงลูกไม่ได้กินข้าวเช้าใช่ไหม น้องเมย์ขา
ไม่ได้กินค่ะ ตื่นสายค่ะ
ตื่นสายไหนน้องเมย์ทำอย่างนี้ลูกทำอย่างนี้ลูก ทำตาอย่างนี้ลูก อ่านี่นี่นี่ทำอย่างนี้ทุกคนทุกคนทำตามก็ได้อะ มันเช้าอยู่ไงคุณครูเข้าใจเลยอ่ะนี่
ขี้ตาออกเยอะเลยค่ะครู
นี่ กดแรงๆกดแรงๆแล้วก็หนึ่งสองสามปล่อยสว่างไหม สว่างขึ้นไหม
ครูเอ็มร้องไห้ครูครูเอ็มร้องไห้
น้องเมย์
ไม่ได้ลองครูออฟ ออฟ
สดชื่นขึ้นลูก
ออฟครู
ไอ้นี่ตานะ เพราะว่าคุณครูเห็นเมย์นั่งแบบอย่างนี้อยู่นะโอเคน้องเมย์โอเคได้ยังลูก ถ้าไม่โอเค
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ครูเรียก
ไปล้างหน้าไหมลูก หรือว่าเรียนต่อ
เรียนต่อค่ะ
ต่อเดี๋ยวคุณครูเปิดเพลงให้ฟังก่อนเดี๋ยวเรียนต่อเฉย
โอ้ ย
อ่าน้อง ออฟเป็นไงลูกอ่ะคำต่อไปนี่คำเยอะแยะมากมายเลยใครอยากพูดคำไหนเนี่ยบอกไหมตัวอย่างคำแม่โกนที่ตรงตามมาตราตรงตามมาตราคือตัวอะไรเมื่อกี้คุณครูสอนแล้ว
นอหนูค่ะนอหนู
ค่ะ
หนูค่ะ
คำไหนดีใครอยากพูดก่อน
คำแรกฟัน
อ่าฟันออฟพูดแล้วฟัน for อ่ะนอ
ฟัน
ครับเก่งมากเลยครับน้องออฟ
ฟอ อะโนฟัน
โอเค for อ่ะนอฟันเก่งมากครับคนต่อไปเลย
หนูหนู
หนอน
น้องเอว่าไงลูกเอาคำไหนลูก
มีรูปหนอนค่ะ หนอน
รูปหนอน
หนอน
หนอนใช่ไหม
ค่ะ
คำนี้อ่ะอ่านได้ไหมคำที่สอง
คำที่สอง
อ้วน
อ้วนค่ะ
อ้วนอ้วน
อ้วน
อ้วน
ครูวรรณพัฒน์ว่าผมครู
อัพอ้วนครู
เปล่าวรรณพัฒน์ว่าออฟ
ออฟ ออฟวุ่นวายอีกแล้วค่ะครูค่ะไม่ได้ว่าเขาเลยภาพที่สองมันคือเด็กอ้วน
วรรณพัฒน์ไม่ได้ว่า อะไร ไม่ได้ว่าลูก อ่ามันคือเด็กอ้วนครับ ออฟเข้าใจไหมมันคือเด็กอ้วนลูกนะออวนออวนไม้โทอ้วน
อ้วนค่ะ
โอเค
ค่ะ
คำนี้ใครรู้บ้าง
เรียนค่ะ
เขียน
ใครใครพูดเมื่อกี้ใครพูด บอกคุณครู
รอฮันนีครู
อารอฮานีอารอฮานีรอฮานีดีเลย์ไปหนึ่งชั่วชั่วโมงนะคะหนึ่งวันนะคะเนื่องจากที่บ้านก็ฝนตกนะคะทุกคนอ่ะรอฮานีอ่านว่า
หนูตอบว่าเรียนค่ะครู
เรียนเหรออ่ะเรียน
เรียนได้ไหมคะ
เรียนได้ค่ะเก่งมากเลยเรียนแต่ว่าคุณครูให้บอกว่าเขียนเนาะเห็นเขากำลังเขียนอยู่นะคะแต่เรียนก็ได้ลูกเก่งมาก
ใช่ ค่ะ
อ่าคำนี้เลยเมื่อกี้มีคนอยากได้น้องเมย์เลยน้องเมย์มาน้องเมย์คุณครูจองคำนี้ให้น้องเมย์คนเดียวเลยมา
หนอน
หนอนใช่ไหมคะ อ่านว่าหนอนใช่ไหมลูกหรือว่ายังไงคะ
หนอน
หนอน
หนอนค่ะ
หนอน
หมอน
เด็กหญิงมินถูกไหมลูกเพื่อน มินมินไปไหนแล้ว
มินน่าจะลืมเปิดไมค์ค่ะคุณครูมาแล้ว ไม่
ค่ะเพื่อนอ่านถูกค่ะครู
อ่าเพื่อนอ่านถูกหนอนหอนอนอหนอนอักษรหอนำโอเคค่ะคำต่อไป คำนี้เลยใครรู้บ้างมา
เด็ก
ไม่ใช่
แม่กล
เด็ก
มันจะต้องสะกด
อืมอะไรนะ
มันคืออะไร
อ๋อเล่น
อ่าเล่นเก่งมากเล่นค่ะรอเอะนอเล่นไม้เอกเล่น
เล่น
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 เล่นเก่งมากเลยเราเคย
ปืนครูปืนปืน
ปืนปอสะกดให้ฟังหน่อยไหม
ปือ
ปออื่นปืน
ออฟ ปออึนปืน
โน
ไม่ถูกค่รูสะกดไม่ถูกออฟสะกดไม่ถูก
ไม่ใช
อ่ะออฟสะกดใหม่ออฟสะกด
อ๋อใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรครับเอาใหม่
ปออือ นอ
ปืน
ปืน
โอเคเห็นได้ได้ยินได้ยินโรฮันนีพูดยังออฟได้
ปออื่นปืน
ไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่ออฟ
ไม่ใช่
ปอ
ออฟเก่งแล้ว
ปอ
ปออะไรลูก
อือ
ปออือลูก
อือ
อ่าอ่าค่ะ
นอ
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 ปืน
ปออือนอปืน
อ่า
โอ้เก่ง
อ่
ปออือ
มากเล
า
ย
เยี่ยมน้องเมย์ตบมือให้เพื่อนหน่อยลูกโอเคเก่งมากเลยครับไปสไลด์ต่อไปเลยอ่าคำนี้เลยค่ะเมื่อกี้ครูบอกแล้วคำนี้ใครรู้บ้างยกมือยกมือเลย
เหรียญ
เหรียญ
เงินค่ะ
วันนี้ใครเอาเหรียญมาบ้างใครเอาเหรียญมาโรงเรียนบ้างวันนี้อ่า
เอามาค่ะ
มาโรงเรียนมาไม่ได้เลยลูกเราเรียนออนไลน์กัน
แม่ให้สองบาทครูนี่
อยู่
อ่าแม่ให้เงินไปออมใช่ไหมลูกแต่ว่าเรายังเจอกันไม่ได้เพราะโควิดนะคะเราเจอกันออนไลน์นะลูกนะเข้าใจไหมคะเพราะงั้นการเรียนออนไลน์ทุกคนต้องดูคุณครูต้องสนใจครู
ไปโรงเรียนและครูเบื่ออยู่บ้าน
เดี๋ยวจะไปแล้วลูกนะอีกนิดเดียวอดทนก่อนให้คุณครูพร้อมกันนี้ก่อนแล้วค่อยมาโอเคไหม
คุณครูสวยแล้วค่ะ
สวยแล้วค่ะให้สวยกว่าเดิมเนาะอ๊อฟเนาะโอเคคำนี้เหรียญสะกดให้คุณครูฟังหน่อยเร็วน้องโมน้องโมสะกดให้คุณครูฟังหน่อยค่ะน้องโมคะน้องโมครับไหนไหนอยู่ไหนแล้วอ่ะใครสะกดได้บ้างคำนี้
น้อง
รอเอียนอเรียน
รอเอียนอ
อ๋อ รอได้ยินไหมคะ รอเอียนอเรีย
ได้ เมื่อกี้โรฮันนีน้องโรฮันนีสะกดรอเอียนอเรียน
ผิดครู
อ่ะผิดออฟบอกว่าผิดไหนออฟบอกไหนเร็วสะกดถูกยังไงคะ
ให้ออฟตอบค่ะครู
ออฟออกให้ออฟตอบ
ไม่รู้ครับ
เอา <laughs> แล้วออฟบอกผิดได้ยังไงล่ะลูก ถ้าออฟบอกผิดออฟก็ต้องมีคำตอบที่ถูกต้องถูกไหมคะ
แต่มันอ่านว่าเหรียญครูไม่ใช่เรียน
อ่ะแล้วมันสะกดยังไงอะครับ
ไม่ทราบครับ
ถามใครดีนะออฟอยากถามใครดีครับ ไหนคุณครูยังไม่ว่าอะไรออฟเลย คุณครูแค่อยากให้ออฟสะกดให้ฟังเฉยๆยังไม่ได้ว่าอะไรเลยครับออฟพูดถูก
ถาม ถามถามเพื่อนโมเพื่อนโมเพื่อนโมเพื่อนเพื่อนผม
เพื่อนผมอ่ะเพื่อนโม เพื่อนโม เพื่อนผมเลยครับ ช่วยออฟหน่อยครับ เพื่อนโม
อ่านว่าเหรียญค่ะครู
อ่ะบอกออฟหน่อย
สะกดว่าครูได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะลูกได้คุณครูได้ยินอยู่ค่ะ
สะกดว่าหอรอเอีย
เอีย
นอเหรียญค่ะ
อรอเอียนอรีนะคะนะโอเคนะคะ น้องเมย์คะไหนน้องเมย์สะกดให้คุณครูฟังหน่อยลูกขออะไรลูก
หอสระเอหอหีบเห
หอหีบ
เหเรียนค่ะครู
เฮเรียน
เหเรียน
เฮเรียนอ่ะโรฮานีลูก
หอ รอเอีย
ครู
โรฮานีช่วยครูหน่อยเร็วช่วยน้องวีนาหน่อยลูก
นอ
หอรอเอียนอเรียน
ครูคะเมื่อกี้ออฟตอบได้แล้ว
หอ
หอรอ
รอ
ออฟ
เอียนอเหรียญ
เอีย นอ เหรียญ
อ่ะโอเคออฟ
ถูกไหมคะครู
ออฟออฟบอกออฟบอกเพื่อนหน่อยลูกมาบอกบอกน้องเมย์หน่อยลูก
หอรอเอียนอเหรียญ
อ่าน้องเมย์
หอหอ
เมื่อกี้เมื่อกี้โลฮานีตอบถูกแล้วครู
รอเอียนอเหรียญ
อ่ารอนี่ตอบถูกแล้วตอบถูกทุกคนเลยเก่งมากปรบมือให้ตัวเองอ่ะเรียนได้แล้วคำต่อไปได้แล้วยัง
ได้เลย
เออ เก่งมากเลยวันนี้เราเรียนกันไปเร็วมากเลยโอเคค่ะ
กากบาท
กากบาท
อืมไม่ใช
มันเป็นเครื่องหมายเครื่องหนึ่งที่มันอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์ใครรู้บ้าง
่
บวก
บวกบวก
เครื่องหมายคูณค่ะคุณครู
คูณค่ะครูคูณ
อ่ะ
คูณค่ะ
คุณใช่ไหมคะเครื่องหมายค่ะทีนี้สะกดยังไงคะข้อ
คูณ
คอ
คออูนอ
อู นอ
นอ
คูณ
คู
คูณ
ค่ะ
อ่ะคออูนอคูณนะคะ
นอคูณ
คออูนอคูณ
เก่งมากค่ะคำต่อไปได้เลยอ่ะคำนี้
แครอท
แครอทเกือบถูกแล้วแครอท
ไม่ใช่แครอท
อาหารค่ะ
อาหารใช่ทั้งหมดที่ออฟ
อ่า
เขาเรียกว่าอาหารถูกไหมคะ
อาหาร
อาหาร
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วใช่ไหมหารข้างหลังหนูเห็นไหมลูกนอหนูใช่ไหม
ค่ะ
ที่คำอ่านคำอ่านคือนอหนู แต่ที่ตัวจริงๆที่เขาเขียนคือตัวอะไรคะรอเรือ
หนู รอเรือค่ะ
รอเรือรอเรือ
รอเรือ
ว่าอาหารนะคะอาหาร
อาหาร
อา
อาหาร
หาร
ออาอา
อาหาร
โออา
หอ อาโนหารค่ะ
หารวมกันอาหา
อา
อา
ร
หา
อาหาร
หาร
ร
ซึ่งวันนี้นั้นน้องเมย์ยังไม่ได้ทานอาหาร
อาหารเช้
อา
อาหาร
าค่ะ
หาร
ใช่ทำให้น้องเมย์รู้สึกยังไงลูก รู้สึกแบบไม่ค่อยสดชื่นใช่ไหมคะเพราะงั้นควรจะต้องทานอาหารเช้า หรือไม่ก็ดื่มนมก็ได้นะคะ นะคะน้องเมย์นะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรคุณครูไม่โกรธคาบหน้าน้องเมย์ต้องดื่มนมนะคะ โอเคคำต่อไปได้เลยอ่าคำนี้ใครรู้บ้าง
น้ำ
น้ำตา
ตาล
ล
น้ำตาล
น้ำตาลเก่งมาก
น้ำตาล
น้ำตาลสะกด
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลค่ะ
สะกดด้วยลอลิงอ่านด้วยนอ
นอหน
นอนหนูู
ค่ะ
หสิงร่างลอลิงอยู่นะคะ น้ำตาล
ตาล
โอ
น้ำตาล
มาก
น้ำตาล
มีทุกบ้านบ้านใครไม่มีน้ำตาลบ้าง
มีค่ะ
บ้านใคร
มีค่ะ
อ่ามีค่ะเพราะคุณแม่ต้องทำอาหารต้องดื่ม
ทำกับข้าวค่ะ
ต้องมีน้ำตาลทุกบ้านนะคะ
ค่ะ
โอเคน้องเมย์คุณครูเห็นใครเดินไปเมื่อกี้
น้องชายค่ะครู
ใครอยู่ข้างหลังน้อง อ๋อน้องชายน้องชาย
ค่ะ
ปไหนอะลูกน้องเมย์อยู่ปสองน้องชายอยู่ปไหน
น้องชายอยู่ปหนึ่งค่ะ
อ๋อชายอยู่ปหนึ่งอ๋อโอเคน้องชายอยู่ปหนึ่งค่ะโอเคคุณครูเห็นแวบๆเมื่อกี้ครูก็นึกว่าใครเดินผ่านไปออฟกลัวหรือยัง
อืม
เตาเตาเตา
ครูออฟมัวแต่เล่นตุ๊กตา
เตา
คุณครูไม่ค่อยเห็นออฟเลยอะออฟเล่นตุ๊กตาอยู่ใช่ไหม
ออฟเล่นใช่ค่ะออฟไม่ออฟไม่ได้ไม่ได้ฟังเพื่อนเมื่อกี้
ไม่ได้เล่นทีครู ไม่ไม่ได้เล่นทีครู
ออฟไม่ตั้งใจเรียนครู ออฟชอบเล่น
ไหนออฟบอกคุณหน่อยได้ไหมว่าออฟถึงเล่นตุ๊กตาลูกอ่ะคุณครูอยากรู้ว่าออฟเล่นทำไม
ของผมครู
ทำไมเอ่ยทำไมเอ่ยออฟเล่นตุ๊กตาทำไมเอ่ยหึ
ของผม ของผม
ผมผมทำไมลูกออฟเล่นได้ลูกแต่ว่าออฟ
ของผม
ตาเข้าใจไหมครับออฟเล่นได้คุณครูไม่ว่าออฟเลยออฟเล่นได้แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเรียนออฟถือได้ออฟถือได้นะแต่ว่าออฟห้ามเล่นนะโอเคไหมโอเคไหมครับ
ครับครูครับ
โอเคน่ารักมากเลยถือได้ลูกถือได้แต่ว่าห้ามเล่นนะครูนะอ่ะคำต่อ